สวัสดีครับ ดูพระเป็นใน สาม นาทีกับผมโอท่าพระจันทร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูพระกิ่งนะครับ องค์นี้นะครับเขาเรียกว่าพระกิ่งเขื่อนเล็กนะครับพระกิ่งเขื่อนเล็กหรือพิมพ์เล็กนั่นเองนะครับ ของหลวงปู่ผลวัดหนังนะครับ หรือเจ้าคุณผลวัดหนังนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาดูตำหนิแรกกันเลยนะครับตำหนิแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูทรงพิมพ์ก่อนนะครับจำพงทรงจำพิมพ์ให้ถูกนะครับพระกิ่งเนี้ยก็จะมีทั้งทรงเครื่องและไม่ทรงเครื่องนะครับเพื่อนๆนะ อันดับแรกเลยนะครับ จุดตำหนิแรกเลยนะ ให้เพื่อนๆดูบริเวณฐานบัวตรงนี้นะนี่ฐานบัวที่ท่านนั่งนะ ตรงนี้จะคมชัดมากนะ มองตาเปล่ายังเห็นเลยเห็นไหม อ่าเห็นไหม เป็นเม็ดเลยเห็นไหม กลมนะครับ กลมและชัดมากนะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณในซอกแขนด้านขวาเนี่ยเห็นไหมเม็ดเนี้ยนี่เม็ดใหญ่ๆนี่นะ ต้องคมและชัดเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูนะ อ่า ติ่งเกินๆพวกเนี้ยนะครับ เกิดจากการหลอมนะเพื่อนๆนะ เกิดจากการหลอมออกมาเป็นองค์พระนะครับ อ่าต่อไปนะครับ พลิกด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับ หลังแขนด้านซ้ายของท่านเนี่ยนะ ตรงที่เป็นร่องริ้วๆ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 เนี่ยเห็นไหมอ่า ตรงนี้จะค่อนข้างลึกนะ ของเก๊จะไม่ติดนะเพื่อนๆนะ ของเก๊จะไม่ชัดนะครับ ของเก๊ทำไม่เหมือนดีกว่า อ่า เห็นไหม นี่ก็จะนูนๆใหญ่กว่าข้างซ้ายนะ เห็นไหม หลังแขนด้านด้านซ้าย เอ้ยขอโทษที หลังแขนด้านซ้ายจะใหญ่กว่าด้านขวา เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม อ่า นี่แบบนี้นะ ประมาณนี้นะ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นี่ เป็นร่องลึกแล้วชัดนะ ต่อไปนะครับ ยันนะ บริเวณยันตรงนี้นะนะครับ ตัวนี้เขาเรียกยันนะนะครับ ในตัวยันเนี่ยจะมีเม็ดคมๆอยู่สองเม็ดนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ อ่าเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมจะมีเม็ดคมๆอยู่สองเม็ด อ่าในตัวยันนะ ถ้าไม่มีแล้วแท้ก็มีนะเพื่อนๆนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ดูในผิวพรรณนะ ผิวพรรณพระเนี่ยจะต้องแห้งตึงแบบนี้นะ นะครับ ต่อไปจุดสุดท้ายนะครับพลิกที่ก้นนะครับ ในก้นเนี่ยจะมีเสี้ยนเต็มเลยเห็นไหม อ่าเห็นไหมจะมีเสี้ยนเลย เสี้ยนเต็มเลยนะครับ เกิดจากการตัดออกมาจากช่อนะ เพราะพระพวกนี้เวลาเขาหล่อเขาจะหล่อเป็นช่อนะครับ พอหล่อเป็นช่อเสร็จเขาก็จะเอาเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมาตัดเป็นองค์พระแบบนี้นะครับ เพื่อออกแจกจ่ายหรือจำหน่ายบูชานะครับ อ่า แบบนี้นะ สำหรับนะครับใครมีรุ่นนี้นะนะครับ ราคาไม่แพงมากผมรับเช่านะครับนะครับ ใครมีนะครับส่งมาขายผมได้นะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูพระรุ่นไหนนะครับ กดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ